สยบฟ้าพิชิตปฐพี เล่มหนึ่ง บทนำ อดีตกาลนานมาแล้วมีสถานที่ที่เป็นปริศนาอยู่มากมาย และในสถานที่เหล่านั้นก็มีบุคคลที่เป็นปริศนาอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ยามสายัณดวงตะวันใหญ่มหึมาลอยอยู่เหนือทุ่งร้าง แสงสีแดงที่เปล่งออกมาแผ่ขยายไปทั่วบริเวณอย่างช้าๆทว่าหนักแน่นแน่นอน หลังหิมะละลายตะไคร่น้ำเริ่มเจริญเติบโตลุกไล่ไปทั่วทุกแห่งหน จนมองไปคล้ายไฟป่าที่ลามเลียอยู่กลางท้องทุ่ง รอบด้านเงียบสงัดนานๆครั้งจึงจะมีเสียงเหยี่ยวร้อง และเสียงกระโดดของละมั่งเหลืองแว่วมาให้ได้ยินอยู่เลือนราง ณ ทุ่งร้างอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้กลับปรากฏคนขึ้นสามคน ยืนรวมตัวกันอยู่ใต้ต้นไม้ที่ไม่ค่อยจะถูกพบเห็นมากนักในแถบนี้ ไม่มีการเอ่ยปากทักทาย ต่างคนต่างก้มมองพื้นโดยไม่ได้นัดหมาย ราวกับว่าที่โคนต้นไม้นั้นมีอะไรบางอย่างน่าสนใจ คุ้มค่าให้เปลืองสมองขบคิดอย่างจริงจัง มดสองฝูงกำลังต่อสู้กันอยู่รอบๆ รากไม้สีน้ำตาลก็โผล่พ้นพื้นดินเย็นเฉียบ อาจเป็นเพราะยากที่จะหาบ้านที่งดงามสมบูรณ์แบบเฉกเช่นรากไม้นี้ได้อีก ดังนั้นการต่อสู้จึงดำเนินไปอย่างดุเดือดเลือดพล่าน เพียงครู่เดียวก็ปรากฏซากไร้วิญญาณของมดหลายพันตัว ฟังดูน่าจะเป็นสมรภูมิรบที่อบอวลไปด้วยกลิ่นคาวเลือด แต่แท้ที่จริงแล้วก็เป็นแค่จุดสีดำเล็กๆจุดหนึ่ง อากาศเย็นเยือก แต่คนทั้งสามกลับสวมใส่อาภรณ์ไม่มากนัก คล้ายความหนาวไม่อาจส่งผลกระทบต่อร่างกายพวกมัน ทั้งหมดยังคงจ้องมองพื้นอยู่อย่างเงียบงันเช่นนั้น ไม่ทราบว่าเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ หนึ่งในนั้นจึงเอ่ยปาก ในโลกของพวกมดมหามรรคนั้นเป็นเช่นไร คนเอ่ยวาจาเขาหน้ายังเด็กรูปร่างผอมเล็กเป็นเพียงแค่หนุ่มน้อยคนหนึ่ง อาภรณ์บนร่างเป็นเสื้อตัวยาวเนื้อบางสีฟ้าอ่อน ด้านหลังสะพายกระบี่ไม้ไร้ฝัก เส้นผมดำละเอียดมุ่นเป็นมวยแล้วเสียบด้วยแท่งไม้เล็กๆ ซึ่งดูไปคล้ายจะหล่นลงมาได้ทุกเมื่อ แต่ก็เหมือนกับต้นสนที่ตระหง่านอยู่บนยอดเขา แม้โอนเอ็นก็ยังหนักแน่นมั่นคงชั่วกาลนาน ยามเจ้าอาวาสแสดงธรรมเทศนา ข้าเคยเห็นมดบินได้ ปลวก มากมายบินขึ้นอาบแสงแดด ผู้ที่เอ่ยประโยคนี้คือหลวงจีนวัยเยาว์สวมจีวรเก่าขาด ศีรษะที่ปกติโกนเกลี้ยงยามนี้เขียวครึ้มเพราะผมเริ่มงอกใบหน้าและน้ำเสียงบ่งชัดว่าเป็นคนเด็ดขาดมั่นคง หนุ่มน้อยสะพายกระบี่ไม้ส่ายหน้า มดที่บินได้สุดท้ายย่อมต้องตกลงมาอยู่ดี ชั่วชีวิตของพวกมันไม่มีทางได้สัมผัสถึงท้องนภา หากเจ้าเอาแต่คิดเช่นนั้นก็จะไม่มีวันเข้าใจกระจ่างว่าอันใดคือมรรคจิต หลวงจีนน้อยหลุบตามองซากมดบนพื้นแล้วกล่าวต่อ ได้ยินว่าเมื่อเร็วๆนี้เจ้าอารามของเจ้ารับเด็กแซ่เฉินไว้คนหนึ่ง ตอนนี้เจ้าคงจะเข้าใจแล้วสถานที่อย่างอารามจือโส รู้รัก ไม่มีทางที่จะมีอัจฉริยะเช่นเจ้าเพียงคนเดียว หนุ่มน้อยสะพายกระบี่ไม้ได้ยินเช่นนั้นก็เลิกคิ้วพลางตอบกลับ ข้าไม่เข้าใจจริงๆ คนที่ไม่มีวันบรรลุถึงขั้นไร้ห่วงไร้อาวรณ์อย่างเจ้า มีคุณสมบัติอะไรเป็นตัวแทนของวัดเสวียนคงกลางเวหา ออกจาริกไปทั่วแผ่นดิน หลวงจีนน้อยไม่ได้ตอบโต้ แต่กลับย้อนไปวิพากษ์วิจารณ์เรื่องมดต่อ มิผิด มดบินได้ก็ร่วงตกลงมาได้เช่นกัน แต่ทุกที่พวกมันเชี่ยวชาญกลับเป็นการปีนป่าย สามารถเสียสละตัวเองเป็นฐานให้พวกพ้อง เมื่อพวกมันปีนซ้อนกันทีละตัว ขอเพียงมีจำนวนมากพอย่อมก่อตัวเป็นกองสูงพอที่จะสัมผัสท้องนภาได้ ท่ามกลางแสงตะวันรอน เสียงแหลมเล็กของเหยี่ยวดังขึ้นคราหนึ่งฟังออกชัดว่าตื่นตระหนก ไม่ทราบว่าเป็นเพราะกลัวคนสามคนท่าทางแปลกๆนี้ หรือว่ากลัวกองมดขนาดใหญ่มหึมา สูงจนสามารถสัมผัสท้องนภาซึ่งไม่น่าจะเกิดขึ้นได้จริง ข้ากลัวยิ่ง หนุ่มน้อยสะพายกระบี่ไม้พลันโพล่งขึ้น ห่อไหล่ผอมซูบเล็กน้อย หลวงจีนน้อยแม้ยังคงท่าทีสงบนิ่งแต่ก็พยักหน้าตามไปด้วย หนุ่มน้อยอีกคนที่ยืนเงียบอยู่ข้างๆมีรูปร่างแข็งแรงกำยำ สวมเสื้อผ้าที่คล้ายจะทำจากหนังสัตว์ ขาที่เปลือยเปล่าทั้งสองข้างดูแข็งแรงราวกับแท่งศิลา ใต้ผิวหนังหยาบกร้านสามารถมองเห็นถึงกล้ามเนื้อที่สะสมพลังเอาไว้มากมาย จนเดือนดูเหมือนว่าใช้อย่างไรก็ไม่มีวันหมด ตั้งแต่เริ่มต้นจนบัดนี้ยังไม่เอื้อนเอ่ยวาจาสักคำ แต่ทว่าขนลุกขนพองจนผิวหนังเห่อนูนขึ้นเป็นตุ่มไต บอกได้อย่างดี ถึงความรู้สึกของมันในขณะนี้ หนุ่มน้อยทั้งสามนี้มาจากสถานที่ลึกลับสุดยอดสามแห่งในโลก รับคำสั่งอาจารย์ให้จาริกไปทั่วแผ่นดิน มีความสามารถโดดเด่นดุจดาวสามดวงทอแสง เจิดจรัสโคจรไปมาบนโลก แต่ต่อให้เก่งกาจเพียงไร วันนี้ยังไม่อาจระงับความรู้สึกหวาดหวั่นพรั่นพรึงได้ เหยี่ยวไม่เคยหวาดกลัวมด เพราะในสายตาพวกมัน บรรดามดเหล่านี้เป็นเพียงแค่จุดดำเล็กๆเท่านั้น มดก็ไม่เคยครั่นคร้ามเหยี่ยว เพราะพวกมันไม่มีแม้แต่คุณสมบัติพอที่จะเป็นอาหารเหยี่ยว ในโลกของพวกมันไม่เคยมีสิ่งมีชีวิตที่ใหญ่โตเช่นเหยี่ยวดำรงอยู่ ทั้งมองไม่เห็นและจับต้องไม่ได้ แต่ผ่านไปพันปีหมื่นปีเชื่อว่าในฝูงมดทั้งหลายจะต้องมีอยู่หลายตัวที่แยกตัวโดดเดี่ยวแสวงหาอิสระ และด้วยเหตุผลบางอย่างจึงตัดสินใจที่จะละสายตาจากเปลือกหอย หรือใบไม้เน่าๆแหงนขึ้นมองท้องฟ้า และนับจากนั้นพวกโลกของพวกมันก็จะเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม เพราะได้เห็นจึงรู้สึกกลัว หนุ่มน้อยทั้งสามเงยหน้ามองร่องตื้นๆที่อยู่ห่างออกไปหลายสิบจั้ง ในเมื่อเป็นร่องตื้นดังนั้นย่อมไม่ลึกภายในร่องนอกจากเงามืดตะคุ่มตะคุ่ม ก็มองไม่เห็นสิ่งใดอีก ดูสะดุดตายิ่งเมื่ออยู่ท่ามกลางทุ่งร้างที่มีสีกระดำกระด่างผืนนี้ ร่องที่ว่านี้จู่ๆก็ปรากฏขึ้นเมื่อสองชั่วยามก่อน ทันทีที่เผยโฉมก็ทอดตัวยาวเหยียดไปไกลถึงขอบฟ้า ราวกับมีอสูรที่มองไม่เห็นตนหนึ่งใช้ขวานเล่มใหญ่เท่าบรรพบ จามเปรี้ยงลงมาและก็คล้ายรอยกรีดวาดด้วยพู่กันขนาดยักษ์ของเทพปฏิมากร แต่ทว่าต้องใช้พลังหนักหน่วงรุนแรงมหาศาลเพียงใดจึงสามารถวาดภาพเช่นนี้ออกมาได้ หนุ่มน้อยสะพายกระบี่ไม้จ้องไปยังร่องตื้นๆนั้นตาเขม็งปากกล่าวว่า ที่ผ่านมาข้าเข้าใจหมิงหวัง เป็นเพียงแค่ตำนานที่เล่าลือสืบต่อกันมา ในตำนานนั้นหมิงหวังมีบุตรธิดาเจ็ดหมื่นคน บางทีหนึ่งในนั้นอาจเป็นจะพลัดตกลงมาเกิดในโลกโดยบังเอิญก็ได้ หลงจีนน้อยเอ่ยแย้ง ตำนานที่เล่าสืบต่อกันมาก็เพียงเป็นตำนานที่เล่าสืบต่อกันมา หนุ่มน้อยสะพายกระบี่ไม้ กล่าวด้วยสีหน้าไร้ความรู้สึก ในตำนานยังบอกอีกว่าทุกๆพันปีจะมีผู้หยั่งรู้มาเกิด แต่นี่ก็ผ่านมาหลายพันปีแล้ว มีใครเคยเห็นตัวตนผู้ของผู้หยั่งรู้บ้าง หากเจ้าไม่เชื่อเหตุใดจึงไม่กล้าข้ามร่องดำนั่น ไม่มีใครกล้า แม้แต่คนที่หยิ่งทะนงและกล้าหาญเกรียงไกรอย่างพวกมัน มดสามารถคลานข้ามได้ แมลงขายาวสามารถกระโดดข้ามได้ ละมั่งสามารถกระโจนข้ามได้ เหยี่ยวสามารถบินข้ามได้ มีเพียงมนุษย์เท่านั้นที่ข้ามไม่ได้ เพราะ และเพราะพวกมันเป็นมนุษย์จึง ดังนั้นจึงได้แต่ยืนมองอยู่ห่างๆ หนุ่มน้อยสะพายกระบี่ไม้มองไปยังขอบฟ้าถามว่า ถ้าเด็กคนนั้นมาเกิดจริง เช่นนั้นตอนนี้มันอยู่ที่ใด ยามนี้ดวงตะวันได้ตกจมขอบฟ้าไปกว่าครึ่งดวงแล้ว ราตรีเริ่มเยี่ยมกลายเข้ามาจากสี่ทิศแปดทาง อุณหภูมิในทุ่งร้างลดต่ำลงอย่างรวดเร็ว บรรยากาศที่ชวนให้ใจเต้นระทึกเริ่มปกคลุมไปทั่ว ราตรีกำลังมาเยือน ทุกแห่งหนล้วนต้องมืดมิด แล้วพวกเรายังจะสามารถไปค้นหาจากที่ใดได้ หนุ่มน้อยในชุดหนังสัตว์อ้าปากพูดเป็นครั้งแรก เสียงของมันทั้งห้าวทั้งดัง คล้ายเสียงรับดาบหรือกระบี่ที่ขึ้นสนิมเขรอะกับแท่งศิลาดูไม่เข้ากับอายุ พลังเสียงสั่นสะเทือนเลือนลั่นดุจดังสายน้ำเชี่ยวกราก พูดจบมันก็จากไปด้วยวิธีการที่แปลกพิสดารยิ่ง เพราะจู่ๆเปลวไฟที่ลุกวาบขึ้นบนท่อนขาแข็งแรง ท่อนล่างของมันตอนนี้คล้ายถูกปกคลุมด้วยประกายเพลิงสีแดง และแล้วลมแรงดุจพายุพลันบังเกิด กระโชกเศษหินให้ปลิวว่อนชั่วขณะนั้นเอง มันก็พุ่งตัวขึ้นสูงเหนือพื้นดินถึงสิบกว่าจั้ง ท่วงท่าเรียบง่าย ราวกับมีมือที่มองไม่เห็นกระชากคอเสื้อขึ้นมา ก่อนจะทิ้งตัวลงกับพื้นดังโครม จากนั้นก็พุ่งทะยานขึ้นสู่เวหาอีกครา การเคลื่อนไหวเหล่านี้ดุจดังก้อนหินที่กระเด็นกระดอนขึ้นลงออกไปไกลอย่างไร้แบบแผน ดูแลให้ความรู้สึกงุ่มง่ามเงอะงะ แต่กลับก่อให้เกิดความรวดเร็วถึงขีดสุด มันแซ่ถังแต่ข้าหาได้เคยรู้ชื่อของมันไม่ หนุ่มน้อยสะพายไม้มองตามหลังพลางกล่าวครุ่นคิด หากเปลี่ยนเป็นช่วงเวลาอื่นและในสถานที่อื่นข้ากับมันจะต้องมีเพียงคนเดียวที่รอดชีวิตกลับไป <laughs> ลูกศิษย์ยังไร้กาจถึงเพียงนี้ และอาจารย์จะเข้มแข็งน่ากลัวถึงเพียงไหน ได้ยินมาว่าหลายปีที่ผ่านมา อาจารย์คนแซ่ถังเอาแต่ฝึกวิชาจักจั่นยี่สิบสามวัด ไม่ทราบว่าเมื่อฝึกสำเร็จแล้วบนหลังจะมีกระดองหรือไม่ก็เปลือกหนาๆงอกเงยขึ้นมาหรือไม่ ด้านข้างเงียบกริบไม่มีเสียงตอบหนุ่มน้อยสะพายกระบี่ไม้หันไปมองอย่างสงสัย พบว่าหลวงจีนน้อยหลับตาพริ้มหนังตาสั่นกระตุกถี่ๆคล้ายกำลังขบคิดถึงปัญหาที่รบกวนจิตใจ ความจริงนับตั้งแต่หนุ่มน้อยในชุดหนังสัตว์เอ่ยคำว่าราตรีกำลังมาเยือน หลวงจีนน้อยก็ตกอยู่ในสภาพแปลกๆแบบนี้แล้ว ราวกับว่ารู้ว่ากำลังถูกจับจ้อง หลวงจีนน้อยจึงลืมตาขึ้นยิ้ม ความสงบนิ่งเลือนหายไปทันทีที่รอยยิ้มนั้นปรากฏ ความเมตตาเวทนาซึ่งไม่ทราบว่ามีต้นสายปลายเหตุมาจากอะไรฉายขึ้นในดวงตา ภายในปากที่เผยยิ้มสามารถมองเห็นเลือดเนื้อเลอะเลือนก้อนหนึ่ง นั่นคือลิ้นที่ถูกเคี้ยวจนละเอียด หนุ่มน้อยสะพายกระบี่ไม้ขมวดคิ้วมุ่น หลวงจีนน้อยคลายประคำสวดมนต์ที่พันไว้กับข้อมือออกช้าๆ เปลี่ยนเป็นสวมลงบนคอด้วยท่าทีเคร่งขรึม จากนั้นค่อยก้าวเท้าเดินจากไป ฝีเท้าหนักแน่นเชื่องช้า แต่ทว่าชั่วอึดใจ เงาร่างก็เริ่มรางเลือนเกือบลับหายไปจากสายตาแล้ว เมื่อเหลือตัวคนเดียว อารมณ์ต่างๆที่เคยปรากฏก็จางหายไปจากใบหน้าของหนุ่มน้อยสะพายกระบี่ไม้ มันหันไปทางทิศเหนือมองเงาร่างที่พุ่งทะยานขึ้นลงไม่หยุดนิ่ง คล้ายก้อนหินที่กระดอนขึ้นลงอยู่ท่ามกลางฝุ่นดินฟุ้งกระจาย ตวาดเบาๆว่า พวกมาร แล้วหันไปทางทิศตะวันตกมองแผ่นหลังหลุมจีนน้อยที่เดินก้มหน้าจากไปก่อนสบถว่า พวกนอกรีตไม่คู่ควรแก่การเอ่ยถึง พวกมารพวกนอกรีตไม่คู่ควรแก่การเอ่ยถึง สิ้นเสียงกระบี่ไม้ที่สะพายอยู่ด้านหลังพลันสั่นขึ้นมาโดยไม่ทราบสาเหตุส่งเสียงฮึมฮึมแปลกหูจากนั้นพุ่งขึ้นดังเฟี้ยว กลายสภาพเป็นลำแสงไหลเลื่อมสายหนึ่งตัดต้นไม้ที่ยืนต้นค้ำศีรษะออกไป ห้าหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม ชิ้น ไม่ว่าจะเป็นกิ่งไม้หรือลำต้นล้วนแหลกสลายกลายเป็นผุยผงโปรยปลายลงปกคลุมฝูงมดที่กำลังต่อสู้ห้ำหั่นกันอย่างเอาเป็นเอาตาย คนใบ้อ้าปากพูดโรยเกลือบนหน้าชาวปิ้ง หนุ่มน้อยเอื้อนพลางเดินไปทางทิศตะวันออก กระบี่ไม้เล่มบางลอยแขวนอยู่บนอากาศห่างจากแผ่นหลังไปไม่กี่จ้างติดตามผู้เป็นนายอย่างเงียบกริบ ต้าถัง รัชสมัยเทียนฉี่ปีที่หนึ่งบนทุ่งร้างเกิดปรากฏการณ์ผิดธรรมชาติดึงดูดให้ศิษย์ต่างลัทธิมารวมตัวกันอยู่ที่นี่ แต่สุดท้ายก็แยกย้ายกันไปโดยไม่ได้ข้อสรุป นับจากวันนั้นเป็นต้นมา ซีเนียนผู้สืบทอดวิชาของวัดเสวียนคงเริ่มฝึกฐานผนึกโอษฐ์ไม่เอ่ยปากกล่าววาจาอีก หนุ่มน้อยแซ่ถังผู้สืบทอดวิชามารเร้นกายเข้าสู่ดินแดนทะเลทรายไม่มีใครพบเห็นร่องรอย เย่ซูผู้สืบทอดวิชาอารามจือโสได้รู้แจ้งในความเป็นความตายออกจาริกไปยังแคว้นต่างๆทั่วแผ่นดิน หนุ่มน้อยทั้งสามต่างก็แยกย้ายมีที่ไปของตัวเอง ที่ทั้งสามไม่ทราบก็คือในคืนนั้นณฝั่งตรงข้ามของร่องดำที่พวกมันไม่กล้าเดินข้าม ข้างๆสระแห่งหนึ่งใกล้กับทางไปเมืองหลวงนั่งไว้ด้วยบัณฑิตผู้หนึ่ง เป็นบัณฑิตที่สวมรองเท้าฟางและเสื้อนวมเก่าขาด บัณฑิตผู้นี้คล้ายไม่ตระหนักถึงความยิ่งใหญ่น่าสะพรึงกลัวของร่องดำนั้น มือซ้ายถือตำรามือขวาถือกระบวยไม้ ยามไม่มีอะไรทำก็อ่านตำรา ยามเหนื่อยก็งีบหลับ ยามกระหายก็ใช้กระบวยตักน้ำ เนื้อตัวแปดเปื้อนไปด้วยฝุ่นก็จริง แต่ใบหน้ากลับเอิบอิ่มสุขสงบ จวบจนเมื่อหนุ่มน้อยทั้งสามจากไป จวบจนเมื่อร่องตื้นดำมืดสายนั้นค่อยๆถูกลมพัดจนกลบราบเรียบ บัณฑิตนั้นจึงลุกขึ้นยืนปัดดินทรายออกจากตัวผูกกระบวยไม้ไว้ที่เอวสอดตำราเก็บในเสื้อนวมอย่างมิดชิด สุดท้ายมองเขม็งไปที่เมืองหลวงแล้วเดินมุ่งหน้าเข้าหา ในเมืองหลวงฉางอันมีซอยยาวเหยียดอยู่ซอยหนึ่ง ตรงกลางซอยทิศตะวันออกเป็นที่ตั้งของจวนทงอี้ต้าฟู ทิศตะวันตกเป็นที่ตั้งของจวนแม่ทัพเสวียนเวย แม้ไม่ใช่ขุนนางระดับยศสูงมากนัก แต่อำนาจตามหน้าที่กลับมีอยู่ไม่น้อย ปกติซอยนี้จะเงียบสงบ แต่วันนี้กลับหาความสงบไม่เจอ จวนของตงอี้ต้าฝูกำลังมีข่าวดี หมอตำแยวิ่งเข้าวิ่งออกทั้งวัน ทว่านับตั้งแต่เจ้านายลงไปจนถึงสาวใช้ ใบหน้านอกจากความปิติยินดียังแฝงไว้ด้วยความรู้สึกอย่างอื่น ไม่มีใครกล้าส่งเสียงหัวเราะ สาวใช้หลายคนตอนยกถังน้ำเดินเลาะไปตามกำแพงบ้าน จะรีบซอยเท้าจนเกือบเป็นวิ่ง ยิ่งพอได้ยินเสียงที่ดังเป็นระยะจากอีกฟากหนึ่งของซอย ใบหน้าก็ยิ่งซีดเผือดด้วยความหวาดกลัว แม่ทัพเซียนเวยนามหลินกวงหยวน ผู้มีชื่อเสียงโด่งดังเรื่องความกล้าหาญชาญชัย เป็นเพราะไปล่วงเกินเซี่ยโหยว แม่ทัพเกรียงไกรอันดับหนึ่งของต้าถัง อีกทั้งถูกคนร้องเรียนว่าสมคบคิดกับแคว้นที่เป็นศัตรู หลังจากผ่านการไต่สวนด้วยตัวเองจนซินอ๋อง นานสองสามเดือนในที่สุดก็ได้ข้อสรุป ข้อสรุปนั้นชัดเจนและแน่นอนคือเป็นกบฏ การลงโทษที่รวบรัดหมดจดคือยึดทรัพย์และประหารชีวิตคนทั้งบ้าน ประตูหน้าของจวนทงอี้ต้าฟูปิดสนิท พ่อบ้านแนบหน้ากับช่องประตู แอบมองไปยังจวนแม่ทัพที่ประตูถูกลัดดานปิดสนิทเช่นกัน ในนั้นมีเสียงคมดาบฟันใส่เนื้อดังฉั่วฉั่ว ตามมาด้วยเสียงที่คล้ายเป็นผลแตงโมตกพื้นกลิ้งหลุนๆออกมาให้ได้ยินเป็นระยะ ฟังแล้วอดเนื้อตัวสั่นเทาไม่ได้ทั้งสองบ้านอยู่ร่วมซอยเดียวกันมานาน คนในจวนแม่ทัพนับตั้งแต่พ่อบ้านจนถึงคนเฝ้าประตูล้วนคุ้นเคยกับพ่อบ้านของบ้านทงอี้ต้าฟูเป็นอย่างดี เมื่อได้ยินเสียงกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว พ่อบ้านก็คล้ายจะเห็นภาพดาบคมกริบจำนวนนับไม่ถ้วนถูกเงื้อขึ้นแล้วฟันลง จากนั้นศีรษะของคนที่รู้จักก็ขาดกระเด็น ตกพื้นกลิ้งไปตามพื้นหินสีเขียว จนมาชนเข้ากับบานประตู จากนั้นศีรษะของคนที่รู้จักก็ขาดกระเด็นตกพื้นกลิ้งไปตามพื้นหินเขียว จนมาชนเข้ากับบานประตู แล้วค่อยๆซ้อนทับกันกลายเป็นภูเขาย่อมๆลูกหนึ่ง เลือดแดงฉานไหลลอดออกมานองอยู่ใต้บานประตูสีออกคล้ำอยู่บ้าง ข้นหนืดอยู่บ้าง เหมือนเอาแป้งข้าวเหนียวมาผสมกับชาติ ในนั้นยังคล้ายมีเศษเนื้อและเส้นเอ็นที่เหมือนเนื้อมันเทศบดผสมอยู่ พ่อบ้านใบหน้าขาวเผือด สองตาแทบเหลือกถลน แล้วในที่สุดก็ข่มกลั้นความรู้สึกไม่อยู่ ยันมือสั่นระริกเข้ากับประตูไม้แล้วเริ่มโก่คออาเจียนออกมา ทันใดนั้นก็มีเสียงฝีเท้าม้าวิ่งมาอย่างเร่งร้อนจากท้ายจวนฝั่งตรงข้าม มายังหน้าประตูบ้านของทงอี้ต้าฟู ควบคู่กับเสียงตวาดตลอดทาง ต่อมาประตูหน้าก็ถูกทุบรัวเร็วแรง ดูเหมือนภายในจวนแม่ทัพจะมีคนหลบหนี แม่ทัพคนหนึ่งจากตำหนักซินอ๋อง ตะคอกด้วยเสียงดุดันจากหลังม้า ค้นให้ทั่วอย่าให้รอดแม้แต่คนเดียว กำแพงตรงบริเวณดอกไม้หลังจวนทงอี้ต้าฝูมีรอยขีดข่วนและมีรอยเลือดอยู่หลายรอย นายน้อยเชื่อข้าเถอะอย่าออกไป ให้เสี่ยวฉู่ไปให้มันไปเถอะ ในห้องเก็บฟืนห่างจากจุดนี้ไปไม่ไกล พ่อบ้านจวนแม่ทัพที่ร่างชุ่มโชกไปด้วยเลือดกำลังมองเด็กชายอายุสี่ห้าขวบสองคนตรงหน้า ริมฝีปากแห้งผากเอ่ยเตือนด้วยน้ำเสียงที่แหบพร่าฟังขัดหู ใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยเหี่ยวย่นและฝุ่นดินมีแต่น้ำตาของความสิ้นหวัง ทหารรักษาพระองค์กองกำลังหวี่หลิน ที่บุกเข้าจวนทงอี้ต้าฝูใช้เวลาไม่นานก็ค้นมาถึงห้องเก็บฟืนแห่งหนึ่ง เมื่อเข้าไปก็พบว่าภายในมีศพอยู่สองศพหนึ่งชราหนึ่งเยาว์วัย หลังจากทำการตรวจสอบแล้วนายทหารคนนั้นก็ประกาศเสียงดัง ไม่ขาดแม้แต่หนึ่งคนตายหมดแล้ว ยอดคนโลกุตระมีคำอธิบายอย่างง่ายที่สุดคือยอดคนย่อมดำรงอยู่ในโลก โลกุตระ ผู้ที่อยู่ในโลกุตระย่อมง่ายที่จะเป็นยอดคน นี่ฟังดูไร้สาระแต่กลับมีตรรกะซ่อนอยู่ สิ่งที่พวกมันกลัวก็คือ สิ่งที่ปุถุชนคนธรรมดาไม่มีวันสัมผัสถึง สิ่งที่ให้ความยินดีปรีดาของพวกมันก็คือสิ่งที่ปุถุชนคนธรรมดาไม่มีวันจะเข้าใจ ดังนั้นผู้อยู่ในโลกิยะไม่เคยอยู่ในโลกุตระเกิดเรื่องอะไรบ้าง ผู้ดำรงโลกุตระก็ไม่สนใจว่าในโลกโลกิยะกำลังแสดงละครชีวิตถึงฉากต้องพลัดพรากตายจากกันไป หรือว่าถึงฉากปลื้มปิติไปกับชีวิตที่เพิ่งก่อกำเนิด ยิ่งไม่มีทางสนใจว่าตาชั่งของคนขายเนื้อจะน้ำหนักหย่อนไปกี่ชั่ง หรือว่าห้องเก็บสุราใต้ดินของปีศาจสุราจะถูกมุสิกัดแทะจนทะลุไปกี่รู หรือว่าราชสำนักได้สูญเสียแม่ทัพเสวียนเวยไปแล้ว ในขณะที่ขุนนางบุญคนหนึ่งกำลังจะได้บุตรสาว การจากภพ ทุกข์หรือสุขของทั้งสองภาวะไม่เคยเชื่อมโยงถึงกัน ถ้าหากผู้ใดสามารถเชื่อมโยงภาวะทั้งสองเข้าด้วยกันคนผู้นั้นก็คือผู้หยั่งรู้ นอกเมืองฉางอานมีภูเขาอยู่ลูกหนึ่งยอดสูงตระหง่านลับหายไปกลีบเมฆ ท่ามกลางหน้าผาสูงชันอันตรายบริเวณหลังเขา เงาร่างของบุรุษผู้หนึ่งกำลังเดินไต่ขึ้นมาอย่างเชื่องช้า คนผู้นี้แผ่นหลังกว้างร่างสูงใหญ่ใส่เสื้อตัวยาวสวมทับด้วยเสื้อคลุมสีดำ ในมือถือกล่องอาหารเดินฝ่าแรงลม ไปหยุดอยู่ตรงหน้าถ้ำแห่งหนึ่งจึงค่อยทรุดกายลงนั่ง เปิดกล่องอาหารหยิบตะเกียบคีบขิง ชิ้นหนึ่ง ส่งเข้าปากเคี้ยวจนละเอียด จากนั้นคีบเนื้อแพะสองชิ้นกินตาม ก่อนถอนใจยืดยาวด้วยความพอใจ ใต้แสงอาทิตย์อัสดงเมืองฉางอันค่อยๆถูกความมืดของราตรีเลื่อนเข้าปกคลุม ห่างออกไปเริ่มเห็นพยับเมฆลอยมารำไร บุรุษร่างสูงใหญ่มองไปยังสถานที่แห่งหนึ่งในตัวเมืองหลวง กล่าวพลางถอนหายใจอย่างหดหู่ เหมือนกับได้เห็นเจ้าในสมัยนั้น จากนั้นแหงนหน้ามองฟ้าใช้ตะเกียบในมือขวา ชี้แล้วถามว่าส่วนเจ้า บินได้สูงกว่านี้แล้วจะมีประโยชน์อะไร เห็นได้ชัดเจนยิ่งบุคคลที่ถูกกล่าวถึงทั้งสองคนเป็นคนละคนกัน บุรุษร่างสูงใหญ่นิ่งเงียบไปอึดใจก่อนยกสุราข้าวเหนียวที่ขึ้นดื่มรวดเร็วจนหมด สายตาจับจ้องไปอยู่ท้องฟ้าและผืนพระสุธาอันกว้างใหญ่ จากนั้นก็มองไปที่เมืองหลวงอีกคราก่อนเปล่งวาจาที่ทั้งมือยังถือถ้วยสุราเปล่า สายลมพัดสายฝนกระหน่ำรัตติกาลดำมืดจะมาเยือน สิ้นคำว่าสายลมก็พลันปรากฏลมกระโชกจากหุบเขาปะทะชายเสื้อดังพึบพับ ต้นไม้ที่ซอกซอนขึ้นอยู่ตามชะง่อนผาไหวเอ็นอย่างน่ากลัว ส่งเศษหินดินทรายร่วงกราว ครั้นคำว่าสายฝนกระหน่ำหลุดออกจากปากเมฆพยับ ที่ลอยมารวมตัวกันอยู่บนแผ่นฟ้าเหนือนครฉางอันก็พลันมืดทะมึน สายฝนนับไม่ถ้วนรวมตัวกันดั่งม่านยักษ์กระหน่ำเทลงมาดุจท้องนภารั่ว เปล่งวาจาเหล่านั้นจบความมืดก็ครอบครองแผ่นฟ้าไปกึ่งหนึ่ง ดำสนิทราวกับดวงตาของหมิงหวังราชันแห่งความมืด บุรุษร่างสูงใหญ่กระแทกถ้วยสุราลงบนพื้นบ่นอย่างเดือดดาลว่า มารดามันช่างมืดมิดเสียจริงๆ